สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคุกกี้นะคะ แต่ว่าคุกกี้แบบนี้ไม่น่าจะยังมีใครได้ทำกันแพร่หลายเท่าไหร่นะคะ เป็นคุกกี้เม็ดบัวค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ จักสิออกหัวจักสิออกหัวออกก่อย ลองเบิ่งค่ะ จ้า สำหรับวิธีทำคุกกี้นะคะ อย่างแรกก็คือต้องเอ่อละลายเนยก่อนนะคะ แต่นี่วางไว้ข้างนอกแล้วมันก็เลยนิ่มเนาะ บัดทีนี้เราก็จะมาปั่นนิดนึงนะคะ เอาพอละลายพอนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็จะค่อยๆทยอยใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่ไข่ ไข่นี่ก็เล็กมากค่ะ นึกว่าไข่นกกระทา ใส่ลงไปเลย คนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะผสมอีกรอบเดี๋ยวมันจะกระเด็นค่ะ แล้วก็กันกลิ่นคาวไข่นะคะ เราก็จะใส่วานิลานิดนึง คนให้เข้ากันแล้วก็ผสมอีกรอบนะคะเอาละค่ะ พอของเปียกเข้ากันดีแล้วนะคะ กับของมัน เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาใส่ของแห้งค่ะ ของแห้งมีอะไรบ้าง ก็จะมีนมผงนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย แป้งนี้ก็เป็นแป้งสาลีที่พอดีใส่เกลือประมาณหยิบหนึ่งหยิบมือลงไปแล้วนะคะ ก็ทยอยใส่เลยค่ะ แบ่งครึ่งใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะผสมยากค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ จะไม่ใช้ที่ผสมแล้วนะคะ เดี๋ยวมันแป้งมันกระเด็นเอาข่อยคือพอใส่ผงฟูล่ะ ใส่ผงฟูน้ำนะคะแข็งติดบ่ลงจ่อย ล้างมือแล้วนะคะ จับได้ ไม่เป็นไรค่ะ ทำเองกินเอง นักเลงพอ เขาก็จะมาใส่ผง ไม่ใช่ผงสิ เป็นเม็ดบัวนี่แหละค่ะ แต่ว่าเอาไปทอด แล้วก็ไปอบไร้น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปบดให้มันละเอียดค่ะ เวลากินคุกกี้มันจะได้มีรสชาติอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่มีแต่แป้งเนาะ เคี้ยวกรุบกรุบ แขวบ่ดีกินบ่ได้ด้วยจ้ะนี่ แข็งอยู่นิดนึงนะคะ อุตส่าห์จะทอดให้มันฟูกรอบ ดันมาแข็ง มันแข็งเพราะว่าเม็ดบัวเนี่ยมันมีแป้งเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเม็ดถั่วเม็ดอะไรนี่มันจะมีน้ำมันเยอะ เวลาทอดเวลาอบมันก็เลยจะแข็ง เครื่องแน่นค่ะ โอ้ยหอมหอม หอมคล้ายๆกับเนยถั่วแต่ว่าหอมกว่า จ้า มาตักคุกกี้ลงถาดกันเลยนะคะ อยู่บ้านไม่มีหน้าตักไอติมจ้ะ ก็เลยใช้ช้อนโต๊ะแทนนะคะ คว่ำลงเลยค่ะ แล้วก็กดกดลงนะคะ เพราะว่าคุกกี้สูตรนี้มันจะไม่ค่อยฟูขึ้นมาสักเท่าไหร่นะคะ กดลงไปแบนๆเลยค่ะ เอามาดังแท้ป้าโถ มาอันใหญ่แท้ละจ้า ตักใส่ถาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำหลายแบบกันเหนียวจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่อร่อย <laughs> เดี๋ยวจะได้เสียของนะคะ เม็ด เม็ดบัวก็เลยใส่แค่แถวเดียว อันนี้เป็นใส่ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใส่เนาะ เพราะว่ามัน มันแข็งแล้วอะค่ะ ถ้าไปอบมันน่าจะแข็ง มันน่าจะแข็งเพิ่มก็เลยแบบไม่อยากจะเสี่ยงทำเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูว่าอันไหนจะรสชาติยังไงแล้วก็อร่อยต่างกันไหม จ้า เสร็จแล้วจ้า คุกกี้เม็ดบัวทำสี่แบบนะคะ แบบแรกก็ ใส่เม็ดบัวให้รู้ว่า เออ อันนี้คุกกี้เม็ดบัวนะ แบบที่สองก็เป็น เป็นผงเม็ดบัว แต่ว่าตกแต่งด้วย ช็อกโกแลตชิพนะคะ แล้วก็แบบที่สามก็คือไม่ใส่ ไม่ตกแต่งด้วยอะไรเลย เป็นแบบ เป็นผงเม็ดบัวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็แบบที่สี่ อันนี้เอาไปอบในหม้อ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันว่าแต่ละ อย่างนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง อันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำนะคะ จ้า เดี๋ยวเรามาชิม แบบแรกกันเลยเนาะ อันนี้เป็นที่มันโรย เม็ด โอ้ย กรอบดีดีจ้ะ ที่มันโรยเม็ดบัวนะคะ อือหือ ลงจากเขียงเคี้ยวเม็ดบัว แข็งมากค่ะ แต่ตัวคุกกี้อร่อยมาก แต่เม็ดบัวแข็งมาก อันนี้ ไม่แนะนำให้โรยเม็ดบัวข้างบน แข็ง ผู้ใดแขวบ่ดีนี่เสียแขวเลย อันที่สอง ก็เม็ดบัวเหมือนกัน แต่ว่า ใส่ผง เอ้ย ใส่ช็อกโกแลตชิพนะคะ อืม ก็คล้ายๆกับอันนี้ แต่ว่า อันนี้จะเคี้ยวง่ายกว่า อันที่สาม ไม่ใส่ ไม่โรยอะไรเลย ไม่ตกแต่ง อืม อืม แข็งเหมือนกัน แต่ว่าก็เคี้ยวง่ายกว่าอันนี้ ส่วนอันสุดท้าย อึ๊บ อบใน หม้ออบลมร้อน เอ้ย หม้อ หม้อทอด อืม ทำไมรู้สึกว่าอันนี้อร่อยสุดมา อบในหม้อทอด นุ่ม เคี้ยวง่าย หวานกำลังดีค่ะ อืม อร่อยค่ะ แปลกดีค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย สำหรับคลิปนี้ ขอไปซ่อมฟันก่อนนะ <laughs> เหมือนกินหินเลยค่ะ สวัสดีค่ะ